พี่เปียกสุรศักดิ์เขาก็เหมือนอาจารย์นะ
1,200
เมื่อก่อนเป็นเว็บบอร์ดมากกว่า
เอาเว็บบอร์ด
หม้อแกงไม่ต้องมีโรงเรียนก็เลี้ยงได้
ข้อเสียบสองตอแล้วก็
หม้อมาเลี้ยงคู่กับไม้ใบ
พวกเก้าชั้น
แนะนำเอาพันธุ์ง่ายๆก่อนเลยของไทยเนี่ย
ทอด
แล้วก็มาทำต้นจากพันธุ์ที่เป็นพื้นบ้าน
มันไม่ใช่ไม้ที่ยอดเวลาโตขึ้นแล้วยอด
ความชื้นสำคัญที่สุดในการเลี้ยงมะข้าว
เพราะมะข้าวเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบน้ำ
ก็ศึกษาข้อมูลลองจัดหาสภาพ
ถ้าเราทำเริ่มจากสิ่งที่ชอบมันก็จะสำเร็จได้ง่าย
เกสเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ได้รางวัลหม้อยอดเยี่ยม งานใหญ่
ศึกษาดูก่อนว่าเขาต้องการแบบไหน
เขาซื้อเลยมันก็ไม่ได้แต่แค่มันจะเอามาตายมันจะเสียกำลังใจ
ไฮแลนด์พวกอินเตอร์เงี้ยอย่าเพิ่งไปเลี้ยงก่อนซื้อมาอย่างเงี้ยแล้วตายทำให้เลิกเลี้ยงไปเลยก็ได้
ให้จับทางให้ได้ก่อนของไทยราคาถูกๆมาลองเลี้ยงก่อนหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมันชอบยังไง
เราเอาวิธีว่าเราไปดูโปรว่าเขาปลูกอะไรได้พอเราจับทางได้ค่อยไปมีแล้วของเราเอง
ตั้งคำถามว่าเกิดจากอะไรปรับเปลี่ยนไปทุก
ศึกษาจากคนเลี้ยงยุคก่อนอ่านบทความ
ถ้าใจร้อนเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา
เราเลี้ยงผสมง่ายๆเลี้ยงได้โอเคค่อยขยับ
ไทยแลนด์เนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้จากหลายๆที่
ทำสภาพแวดล้อมให้ได้เหมือนของเขาที่เขาอยู่เลี้ยงยังไงก็รอดครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง ในที่สุดเราก็มาอยู่ที่สวนภูมิชมพูและเราก็อยู่กับพี่อำพลและพี่รัชนี yes ฝนมันมานะ มันมาลำบากลำบนมากเลยนะ คลิปนี้เราขอแบบว่าสักแสนวิว <laughs> ขอสักแสนวิว ขออื่นต้องขอ อันนี้ที่พี่อำพลพี่รัชนีต้องขอพูดเกริ่นก่อนที่เราจะเข้าไปในสวน ที่มาที่ไปนี่ใครเริ่มก่อน
อำพล
ไม่
อำพลเริ่มค่ะ
อ๋อพี่อำพลก่อน พี่อำพลก่อนแล้วคือมันยังไงพี่ขอแบบจุดเริ่มต้น พี่อำพลเล่า จุดเริ่มต้นจาก
จุดเริ่มต้น
ใช่ที่เริ่มหม้อ
อ๋อคือจุดเริ่มต้นก็มีน้องก็ให้มาต้นหนึ่งแล้วก็มาเลี้ยงดูแล้วก็หลานๆถามว่าต้นอะไรไม่เคยรู้จัก ตั้งแต่พัทลุงเป็นแดนหม้อแกงลิงแต่ไม่มีใครรู้จัก ก็เลยเอามาเพื่อให้เด็กได้ศึกษาความรู้ก็เลยเอามาเลี้ยงมาเรื่อย
ๆอ๋อแล้วอันนั้นกี่ปีมาแล้วพี่
ๆก็10 16 17 ปี
17 ปีประมาณ16 17 ปี ก็ไล่เลี่ยกับผมเลยนะพอๆกันนะพอๆกัน
ตั้งแต่ไทย CBS เลี้ยง
ไทย CBS แต่ตอนนั้นคุณนายเขายังไม่ได้มานั้นเนี่ยคุณนาย
ให้คุณนายเขาจัดการคือผมก็เลี้ยงไว้
ไม่ใช่แล้วตอนนี้มันลดสถานะมันเป็นคนสวนได้ไงพี่แล้วเขาไปกลายเป็นเจ้าของสวนยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่ มันจุดพลิกผันยังไง
คือเมื่อก่อนเขาจะเป็นรับอ่านไอเย็บเสื้อผ้า
อ๋อ
แล้วก็คือคุณมันเยอะเลยก็ผมก็ทำตัวนี้เล่นอยู่ก็ให้น้องก็หยุดนะมาทำตัวนี้ดีกว่า
แต่ตอนนั้นเอาถามพี่รัฐก่อนถามพี่รัฐก่อนว่า มันมา16-17 ปีแล้วทีเนี้ย มันทำไมมันถึงมา เป็นเจ้าของสวนได้ไง
ชอบ
อ๋อเห็น
ชอบมันสวย
เห็นตอนแรกชอบก่อนเลย
ใช่ค่ะมันแปลกเมื่อก่อนพ่อก็เอามาแล้วก็แม่ทำขนมให้แบบนี้
อ๋อก็คือจริงๆอ่ะเคยทำมาเป็นขนมเป็นอะไรมาก่อนอยู่แล้วแต่ตอนนั้นเราเฉย
ๆใช่ค่ะเฉยๆแต่ว่าพอเห็นมันหลากหลาย
คือพี่อำพลเนี่ยเขาเอามา
ใช่ค่ะ
เอามาเป็นอีกแบบ
พี่อำพลเอามาต้นนั้นบอกว่าซื้อมา300แต่จริงๆแล้วไม่ใช่300มันแพงมากเลย <laughs> คือ แบบนั้นนะคะทีนี้พี่รัฐ หลังๆพี่รัฐคือพี่อำพลเลี้ยงรอดทีนี้พี่รัฐก็ชอบแล้วก็สั่งเองเลย
อ๋อ <laughs> สั่งเองเลย
ใช่
แล้วพี่อำพลยังไง
สั่งมา
ก็โดนลดสถานะตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เป็นคนสวน
คนสวนไปเลย
โอ้
สั่งเองเลย
กี่ปีมา10 กว่าปีเหมือนกัน
ใช่
10 กว่าปี
10 กว่าปี
แล้วก็คือเลยกลายตอนนี้คือเรา คนสวนจะเข้าไปเราต้องขออนุญาตเราก่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> เพราะมันมีเขตห่วงห้ามเขาอยู่นะ
พี่บนไม่ทราบว่าไหนขายแล้วหรือไม่ขายดีหรือว่าตรงไหนขายได้ขายไม่ได้อะไรแบบนี้ถ้าเกิดมีลูกค้ามาก็คือไม่ได้
จะไม่เข้าไปยุ่ง
ไม่เข้าไปอ๋อ
คือถ้าลูกค้ามาเขาไม่อยู่คือจะไม่ให้เข้าแล้ว
คือมันจะขายบ้างไม่ขายบ้าง
จะไม่รู้ว่าตอนไหนก็ปล่อยไปแล้ว
เพราะจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นบริการเตือนตามหลังนะถ้าเราเข้าไปเนี่ยเพราะนี่เขาจะต้องนำหน้าเราเดี๋ยวไว้รอดูตอนเดินเข้าไปนะแต่ทีนี้มันจะมีอันหนึ่งเป็นประเด็นที่ว่า บางคนเขานึกว่าพี่เลี้ยงเป็นแบบว่า e-web นี่ดูข้างหลังมันไม่มี e-web มันเป็นโรงเรือน แต่ทำไมมันเลี้ยงเนี่ยมันผมดูอากาศชัยภูมิเลยมัน
เขาว่าแบบนี้ค่ะคือหมายถึงเด็กเด็กๆอะค่ะคือเลี้ยงเขาขุดมาจากป่าก็คือเลี้ยงไม่ได้ ทีนี้พอเห็นของพี่เหมือนพี่เอาไปโชว์ที่ตลาดใต้โหนดอะไรแบบนี้เขาก็ตกใจว่าทำไมแบบนี้เลี้ยงได้ก็คือต้องน่าจะมีห้องอะไรพิเศษอะไรแบบนี้ไหม
อ๋อ
ก็เลยอยากให้เห็นว่าไม่ได้มีห้องอะไรเลยซาเลมขาดด้วยซ้ำ
ซาเลมขาดด้วยครับ
เพราะว่าลมแรง
ลมด้วยนะ
ใช่
อันนี้ต้องบอกนี่ลมสู้อาจจะมีเข้ามาบ้างนะถึงจะใช้ขนบังก็ตามนะแต่ว่าลมมันแรง แต่ว่าไอ้ข้างหน้าพี่อ่ะบ้านพี่มันเป็น ทะเลสาบสงขลา ใช่ไหมทะเลสาบสงขลาแล้วมันก็ลมเป็นทะเลลม
ครับ
พูดไงดีอ่ะ <laughs> มันไม่แห้งคือมันชื้นแต่มันก็มีลมผ่าน และอีกอันหนึ่งนะที่เราต้องเข้าเรื่องที่สำคัญที่เราต้องมานั่งคุยก่อนนี่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ ถ้าคนในวงการน่าจะเคยได้ยินและเสืออำพลคือนี่คือตัวจริงคือชื่อของพี่อำพลเองนะคือเอามาตั้งเป็นNepenthes hirtella ขอไมค์ให้พี่เลยมันเริ่มจากยังไง อันนี้มันเริ่มจากยังไง
คือ ตอนเลี้ยงอยู่ที่บ้านเลี้ยงปกติลุงบอกลุงอยู่กระบี่
ตอนนั้นเลี้ยงมานานยังเริ่มมาสักเพิ่งเริ่มเลี้ยงด้วยไม่นานแล้วยังไงต่อพี่
ก็ลุงว่าที่นู่นก็มีนะ แต่ในกระบี่เราจะไม่รู้เลยตอนนั้นว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนั้นข้อมูลน้อยมาก
ครับ
10 กว่าปีนั้นข้อมูลน้อยมาก
ถึงบอกว่าลุงใจพา ผมไปสำรวจได้ไหม
แต่เราไม่ได้คิดว่าเป็นพันธุ์ใหม่หรืออะไรไม่ไปสำรวจดู
แล้วแกบอกว่าอยู่บนยอดเขาเลย
อยู่บนยอดเขา
ข้อมูลยอดเขามันจะไม่มีนะต้นหม้อแกงลิงคือตอนนั้นไม่มี แล้วก็ลุงปาไป
แล้วเขามันก็ดันด้นเข้าไปในป่าจนไปเจอแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
ไม่รู้
กับน้องต้นก็ไม่สนิท
ตอนนั้น มันเรียกเป็นเสือ
เรียกเป็นเสืออย่างเดียวคือมันคือเรามองหม้อแกงลิงมองมันจะเป็นเสือนะแต่เราไม่รู้ว่าเสืออะไรเรามีรู้แต่พังงาเสือ สงขลาอะไรพวกนี้
เจ้าของสวนไปด้วยไหมตอนนั้น
ไปด้วย
ตรงนี้แหละ
อ๋อไปลุยด้วย
ผ่าคลอดได้6 เดือน
ตอนนั้นป่าต้องไปได้6 เดือนไป
ชอบ
วิ่งขึ้นเขา
ชอบแข็งแรงมากแต่ตอนนี้ไม่ไหว
นานมันกว่าจะขึ้นไปได้
นานค่ะ แล้วก็คือพอไปถึงคือมันหายเหนื่อย มันสวยมาก
ผมอ่ะ เลื่อนมา3 รอบคือมันมีเหตุต้องเลื่อน3 รอบ แล้ว มาจนได้พอเห็นแล้วกูหายเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
มันเหนื่อยแล้วก็หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยเป็นปิดทิ้ง
แล้วทีนี้ พอเราไปเจอไปอะไรแล้วทีนี้ตอนนั้นเราไป มันยังไม่เจอของไม่เจอต้นยังไม่เจอดร.ต้น
รู้จักกันแต่ไม่สนิท
รู้จักกันในไตซีพีเอส
ค่ะในไต
ตอนนั้นไตซีพีเอสอยู่
แต่ชวนก็ต้องบอกดร.ต้นไปด้วยไปสำรวจด้วยไหม
ดร.ต้นไม่ไป
ตอนนั้น
ยังไม่ไป เราส่งตัวอย่าง
ส่งตัวอย่างไปให้
ดร.ต้น
ก็ถามดร.ต้นมีค่าใช้จ่ายไหมดร.ต้นว่าไม่ต้องพี่ส่งมาเลยเดี๋ยวผมทำให้ ก็
น้องเขาดูก่อน
น้องต้น
ประมาณกี่ปีได้
8 ปี
8-9 ปี
9 ปีก็เกือบ10 ปีเพราะเสืออำพลก็
8-9 ปี
ก็เกือบ8-9 ปีแล้วมันเลี้ยงไม่ยากนะแล้วทีนี้ ก็คือชื่อมันที่มายังไงชื่อเสืออำพลเนี่ย
คือ เดิมมันจะเป็น ผมจะให้ตั้งเป็นสถานที่นะแต่มีน้องๆหลายคนเตือนว่า คือยังบอกไม่ได้ว่าที่ไหนเพราะว่าถ้าเราบอกก็จะขึ้นไปขุด
กลัวแบบนั้น
ขอใช้ชื่อพี่ก่อนได้ไหมก็ได้นะ
อ๋อก็คือที่ไปที่มาอ๋อก็คือว่าตอนแรกจะใช้สถานที่แล้วเดี๋ยวกลัวเขาไปขุดแล้วก็คือก็เลยมาอันนี้คือเป็นเหตุสาเหตุที่มันใช้ชื่อเสืออำพล
ใช่
อ๋อก็เหมือนเป็นเกียรติให้กับคนเจอแล้วกันประมาณนั้น
เสืออำพลมาจากน้องต้นนะดร.
ก็มาจากดร.ต้นที่ ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะวิจัยด้วย
ใช่
แล้วก็ดู
สวดสปีชี
โจสปีชีส์ อ๋อก็เลยเป็นที่ไปที่มาของเสืออำพลนั่นเอง แต่
ถ้าเสืออำพลคือมันแข็งแกร่งหน่อยนะเสือรัชนีไม่ไหว <laughs> ใช่ไหม
รัชนีไม่ใช่เสือแล้วไอ
ไม่ไหว
เป็นสมิงแล้ว
นี่โอ้โห เป็นสมิงเป็นสมิงโอ้อันนี้
พี่มาใจดีไม่ได้
เดี๋ยว แต่
อยู่เข้มๆนะใจ
แต่เมื่อกี้ไปดูเสืออำพลมันก็ไม่มีลายก็มีนะ
สิ้นลายหมดแล้ว
คุณเล่นอ่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูอินเสิร์ตไปก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วทีนี้อ่ะผ่านมาประมาณ 8-9 ปีแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นอีกอันนึง ที่ทุกคนแบบ ในวงการนะอยากแบบว่าดู ไม้ด่าง ปีนี้ด่างอีกแล้วจ้ะด่างอีกแล้วจ้ะด่างอีกแล้วจ้ะทำไมมันด่างเยอะจังอ่ะทำไมมันด่างเยอะจังพี่อ่ะ ต้องเจ้าของไหมหรือว่าต้องผู้จัดการ
คือจริงๆแล้วไม้ด่างอะค่ะในสวนนะคะเราจะเอาเข้ากันเอง ก็คือไม่ได้ขอเกสรใคร เกรงใจน้องๆทีนี้ก็แล้วก็ไม่ได้สนิทใครเยอะด้วยก็ไม่กล้าขอทีนี้ก็เอาผสมกันซ้ำไปซ้ำมาในแบบพ่อแม่เดียวกันในครอกเดียวกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้ด่างมา
ก็ตามจะบอกว่าก็มันตามเหมือนตามทฤษฎีของ
ใช่
พฤกษศาสตร์เหมือนกันนะเหมือนพวกไม้ที่มันเวลามันมีมันทับยีนด้อยทับกันจนเป็นยีนเป็นยีนเด่นแสดงผลออกมามันถึงได้อะไรแปลกๆออกมาได้ไม้ด่างได้อะไรที่แบบแปลกๆออกมา
แล้วก็เราก็ต้องสังเกตด้วย
เพราะเราจะพลาดตรงนั้นต้องคอยดู
คอยดู
เพราะงั้นถึงเป็นเหตุผลที่พี่รัชนีเขาต้องลงมา 4-5 ทุ่มเพื่อจะมาส่องดูเพราะเช้าจะยุ่งไงเช้ายุ่ง
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
สวยไม้ด่างจะสวยเลยค่ะ
เวลาลงมาปุ๊บพี่อำพลก็ต้องถือร่มถืออะไรกัน
ไม่อยู่
อ๋อไม่ใช่อ๋อลงไม่ได้อ๋อลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้อ๋อโอเคโอเค ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้แบบมันได้ด่างเยอะมันไม่ใช่จู่ๆแบบว่า มันจะด่างแต่เป็นเพราะการบีดการ ผสมกันซ้ำๆๆกันเยอะๆมันเลยได้ด่างขึ้นมา
แต่ด่างกับด่างที่เคยทำเมล็ดไปก็ไม่เคยทำไม่แน่ใจว่าจะได้ด่างไหม
แต่ก็มีชุดที่ไปขาย ที่มีปล่อยขายด้วยก็มีเหมือนกัน
มีปล่อยเพราะว่าเยอะเลยเพราะไม่ทันก็ต้องปล่อยบ้าง
แล้วก็มีอันนึง ทุกคนที่นั่งดูสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะเห็น อันนี้ นี่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
เราตั้งไว้เนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยคือตั้งไว้เฉยๆมันไม่ใช่น้ำปลานะ มันคือ
น้ำส้มพันไม้
น้ำส้มพันไม้
ที่พี่อำพล เผาถ่านเอง
อ๋อ อันนี้เราไม่บอกสูตรนะเราไม่บอกสูตรแล้วก็จริงๆไม่ได้ขายด้วย
ค่ะ
เราตั้งยั่วให้มันเห็นเนี่ยแหละ <laughs> ว่ามันคืออีกเทคนิคหนึ่ง มันช่วยอะไรพี่
ช่วย ด้านเชื้อราป้องกันเชื้อราเร่งการเจริญเติบโต
อ๋อเร่งการเจริญเติบโตด้วย
ครับ
อ๋อมิน่าเป็นอีกอันนึงที่เป็นเคล็ดลับที่ว่าทำไมไม้มันถึงจะดีด
ใช่
แต่เรามันเป็นวิธีใช้อะไรยังไงบ้างพี่
ก็ใช้ เหมือนที่บ้านก็ใช้ไอ้พวกใส่เสียช้อน กินข้าวอ่ะ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ20 ลิตรแล้วก็
โอ้20 ลิตรเลยเหรอ
ครับ
แล้วก็ฉีดเลยอันนี้เดือนอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือว่ายังไง
มันก็แล้วแต่ถ้าช่วงฝนตกผมจะไม่ฉีดแต่ช่วงแล้งจะฉีดเสริมให้มัน
อ๋อเพราะว่าฝนเนี่ยมันชุ่มฉ่ำของมันอยู่แล้ว
ใช่
และอย่างถ้าเกิดไปฉีดช่วงฝนอีกเนี่ยเหมือนแบบฉีดพอฉีดปุ๊บฝนตกมันก็ละช้าไปอีกใช่ไหม เพราะว่าพอว่าช่วงแห้งปุ๊บคือเหมือนปุ๋ยเหมือนอะไรทั่วไปอ่ะว่า ให้พ่นหลังวันที่เรารดน้ำต้นไม้เสร็จหรือยังไม่ได้รดน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็
feel เดียวกัน
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ไม่ได้ขายเอามาตั้งยั่วไว้เฉย นะ
น้ำส้มมันไม้ต้องใสๆแบบ
ต้องใสๆซึ่งถ้าขายจริงๆจริงมีแผนไหมว่าจะขาย
ไม่
ไม่มีแผนเพราะขี้เกียจทำด้วย มันทำยาก
มันทำไม่ยากแต่พื้นที่เราไม่มี
อ๋อคือ
ควันมันรบกวน
ควันรบกวนชาวบ้านเหรอ
อ๋อมันเป็นข้อเสียเวลามันเผาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นควันไม้
PM 2.5
อ๋อเพราะเราก็เหมือนก็เราก็ทำใช้เองนิดๆหน่อยๆ
ใช่
หมดก็ทำหมดก็ทำ
เพราะงั้นส่วนเนี้ยถ้าใครจะจีบอะไรก็ยากหน่อยนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็น private เป็นส่วนตัวมาก ก็มาดูในคลิปเนี่ยแหละแล้วก็
ถ้าใครจะหาแนะนำให้ไปหาที่คนรักป่าจะมีของเขาดี
อ๋อของเขาอันนี้สูตรคล้ายๆกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยสูตรเหมือนกันอ๋ออันนั้นเขาขายอยู่
ก็ขายอยู่
อ๋อ
ถ้าพี่ฮัทไม่ทันก็ซื้อเขา
คือ
อ๋อถ้าตัวเองไม่ทันก็ไปซื้อเขาเหมือนกัน
ใช่
คนรักป่า
คนรักป่า
เขาขวดไม่แพง
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเป็นของชาวบ้านทำด้วย
ใช่ครับ
ของคนพัทลุงไหม
ไม่ของคนอีสาน
อีสานของคนอ๋อฝั่งอีสานทำอ๋อ
ของอีสานจะใช้เยอะนะพวกนี้ ฝั่งใต้จะไม่ค่อยได้ใช้บ้านเราจะไม่ค่อยได้ใช้
จริงๆอ่ะผมก็ เพิ่งได้ยินมาจากพวกพี่เนี่ยแหละที่ว่ามันเริ่มนั่น ก็ ถือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งแทนปุ๋ยจริงๆปุ๋ยมันก็มีหลายตัวใช่ไหม
ใช่
เอาจริงๆถ้าไม่ใช่อันเนี้ย พี่ใช้อะไรบ้างอย่างของพี่รัฐพี่อำพลใช้อะไร
ออสโมโค้ด
เอามันคนอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ออสโมโค้ดแล้วก็มีช่วงเด็กๆอันนี้ตามสูตรของเราอะค่ะที่สวนเราใช้ไอ
ครับ
ไอยูเรีย
ยูเรีย
เอา ยูเรียใช้ได้ด้วย
เราใช้ตอนเด็ก
จะได้ จะผสมกับตัวนี้
แต่ยูเรียผมรู้ว่ามันใช้ถ้ามันแรงมากอ่ะมันเหมาะกับพวกไม้ใหญ่ใช่ไหม
ๆเราไม่ได้ใช้ตอนนี้นะคะเราใช้แต่ตอนเด็ก
อ่า
ตอนใช้เบบี้
อ๋อมันไปเร่งให้มันโตไม่น่าทำไม
ๆตอนเบบี คือไม่ต้องเอามา
มันถึงใหญ่เร็วอ่ะ
คือเราใช้ตั้งแต่เขาเด็กๆใบมันเขียว
คือถ้าเราใส่ไอ้ปุ๋ยละลายช้ามันจะขึ้นตะไคร้อย่างนะ
อ๋อใช่ปุ๋ยพวกออนโมโคสมันจะขึ้นตะไคร้
เนี่ย คือ
ใช่
ตะไคร้
เราแก้ปัญหาแม่ขึ้นตะไคร้ก็ใช้ยูเรีย ผสมน้ำส้มควันไม้
อ๋อ
ยังไม่ต้องเอาหม้อแต่เอาต้นเก่งแรงก่อน
อ๋อเป็นอีกเทคนิคนึงเป็นอีกเทคนิคจริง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 ๆเทคนิคนี้ผมว่าส่วนใหญ่บางสวนก็ใช้อยู่
ใช่ค่ะ อ๋อ
บางสวนนะอาจจะมีแบบใช้อยู่แบบอย่างสวนของระยองสมัยแพนเขาอัดปุ๋ยแต่เด็กไง
อ๋อ
แต่ก็คือพอเริ่มโตก็อัดปุ๋ยน้อยลงเรื่อยๆเพราะมันมีปุ๋ยเก่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เขาก็จะเป็นพวกออสโมโคสอะไรพวกนี้มากกว่าแต่ยูเรียมันไวมากเลยนะ
เด็กๆจะ ครับเด็กๆจะไม่ใช้โอโมโคสจะใช้ยูเรียอย่างเดียว
อืม อ๋อถ้าใช้ออสโมโคสมันขึ้น
ยูเรียแบบฉีดนะไม่ใช่แบบเม็ด
อ๋อแบบฉีดอ๋อแล้วผมนึกว่าเอานี่ภาพนึงเป็นแบบเม็ดเอาแบบฉีดเหรอ
ไม่แบบฉีด
ก็เอามาผสมน้ำหนึ่งกำมือผสมน้ำ20 ลิตรแล้วผสมอันนี้ส
อ๋อต้องผีสมอันนี้ด้วยอืม
่ฝา ก็อันนี้ตัวนี้ไปเร่งรากด้วยเร่งการเจริญเติบโต
อ๋อ
แล้วก็อันนู้นก็ให้ปุ๋ย
เชื้อราฆ่าเชื้อราด้วย
ชอบตรงฆ่าเชื้อราเชื้อราที่มันมี
ไอ้เพี้ยแป้งเนี่ย
ในกระถางใช่ไหมเพี้ยแป้งด้วย
เปียแป้งใช้ดีนะเปียแป้งถ้ารู้ว่าเป็นเปียแป้งผสมในอ่างแล้วก็จุ่มไปเลยแล้วก็เอาขึ้นมา
อ๋อเพราะ
หายหมด
อ๋อเพราะงั้นจริงๆ
เพี้ยแป้งหมด
เออถ้าเกิดคนจะซื้อก็ถ้าจะซื้อจริงๆก็คือที่พี่แนะนำอะไรคนรักป่าของทางภาคอีสานจังหวัดอะไรไม่รู้
คนรักป่า ได้
ไม่แน่ใจ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่คือ search คนรักป่าไปแหละ
ไม่ได้
คนรักป่าครับ
ในมันมีเพจมีอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เขามี
แล้วทีนี้ ประเด็นสุดท้าย แน่นอน ตอนเริ่มอ่ะผมว่า มันคงโรงเรือนอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอก
ไม่
และอีกอันนึงที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้นะจริงกะมานี่จะลุยโคลนนะ
<laughs>
ทำไมมันกลายเป็นหินแล้วอ่ะ
คือ
แล้วมันยังไงมันเริ่มยังไงก่อนไอ้พื้นเนี่ยเรื่องพื้นนี่ก็มีปัญหาสำหรับคนเลี้ยงนะ อ่ะ
ลื่น
มันยังไงก่อนอ่ะใครก่อนใครก่อน
อ่ะพี่รัฐผ่าท้องแล้วก็ชอบเดินบ่อยมันลื่น
อ๋อ
ก็เลยต้อง ถมหินค่ะ
อ๋อ
ตัวเองลื่นเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
คือว่ายน้ำกลางอากาศอยู่ตลอด
ว่ายน้ำกลางอากาศ
อ๋อลื่นลื่นเลยจริงๆเลยลื่นจริงๆเลย
ใช่ค่ะลื่นจริงๆเพราะมัน
ลื่นจริงๆครับ
อ๋อ
ลื่นมันเป็นดินเหนียวอะค่ะข้างล่าง
แล้วเอา อ่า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 
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ปลูกเฟิร์นกนกนารีไว้
อ๋อคือมันเป็นดินเหนียวอยู่แล้วแล้วทีนี้ว่า
ใช่ค่ะ
เราอ่ะไม่ตอนแรกไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นดินเหนียวแล้วก็ลงโต๊ะลงอะไรอย่างงี้เฉยๆก็ปล่อยไว้อย่างนั้น
มีห้องเดียวตรงนี้เล็กนิดเดียว
อ๋อมันมีโซน
ค่ะ
ด้านนี้อันเดียว
มีประมาณสัก20ต้นแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ๆนี่มันนี่จะเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นต้นแล้วๆ
ไปเรื่อย จนตอนนี้เก็บหมดเต็มสวน
เก็บ
เพาะได้100ต้นเก็บ80ต้นขาย20ต้น ประมาณนี้ไหม
ไม่นะที่น้องเห็นบางต้นที่สวยบอกจริงขายไปแล้วแต่ไม่มีใครเอา
แล้ว
ก็เก็บ
แล้ว
ไออย่างเงี้ยมัน
โชคดีเราโชคดี
อ๋อโชคดีเราด้วยไอ้เงินนี่ไม่สำคัญเลยนะต้นไม้เนี่ยสำคัญมากแล้วมันก็เลยเป็นเหตุที่ปูหินที่นี่ปูหินไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อ๋อจริงๆจริงๆจริงๆก็คือเอาเรามาใช้ หมายถึงว่า ก็แนะนำไหมแนะนำมือใหม่ที่เอามาใช้แบบเขาทำโรงเรือนแล้วอันนี้แนะนำไหมพี่หินก่อสร้างเนี่ย
ได้ค่ะเพราะว่ามันก็เย็นด้วยเวลาเรารดน้ำใช่ไหม
แล้วหญ้าไม่ค่อยขึ้น
ใช่ค่ะหญ้าไม่ค่อยขึ้น
ไม่ได้ปูอะไรหญ้าไม่ขึ้น
ไม่ได้ปูข้างใต้ด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
อ๋อเพราะบางคนปูอันนี้เราไม่ได้ปูด้วย
ไม่ได้ปูเลยหญ้าไม่ขึ้น
หญ้าไม่ขึ้นด้วย แล้ว
ก็ปลูกกระหนกนารีไว้มันชื้นๆกันอีก
แต่กระหนกก็คงไม่ลามออกมามากกว่านี้มั้ง
บังคับได้แต่งได้
อ๋อมันอ๋อใช่มันบังคับได้มันอะไรได้
ใช่
แล้วเป็นที่เรื่องลืออีกอันหนึ่งนะมอส
สแปกนัม
สแปกนัมมอส เขียวมันมีมือใหม่หลายคนถามบางทีก็ถามว่าเลี้ยงยังไงทำไมมันเขียว
แต่รดน้ำประปานะ
น้ำประปาปกติเลย
ปกติ
ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ส้มพันไม้นี่เลยนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
มันก็ น้ำส้มพันไม้ก็เราก็ใช้
มันก็ลงมาอยู่แล้ว
พ่นหมอกมันลง
อ๋อใช้กับพ่นหมอก
นานๆที
อ๋อเหรอ
ก็พ่นหมอกใส่ถังก็แล้วผสมแล้วก็ใช้พ่นหมอกพ่นทั้งสวนเลย
อ๋อ
นานๆครั้งหนึ่ง
นานๆครั้งหนึ่ง
ใช่
อ๋อแต่จริงๆผมก็มันก็ไม่น่า
เพราะว่าเราจะไม่ใช้เคมีอันตรายมากเรากลัวเด็กๆด้วยที่บ้าน
อ๋อ
มีลูกเล็กๆก็ คือพยายามลด เคมี
เคมีเราไม่ใช้ใช้ตัวนี้อย่างเดียว
งั้นก็เลย
สตาร์เกิลจีนานๆเวลามันเต็มๆจริงๆหมายถึง
ตัวนี้ดีมันไล่แมลงอะไรได้ด้วย
ค่ะ
ไอชอบตรง
กลิ่นมัน
ขอดมได้ไหมพี่ขอดม
กลิ่นมัน ลองดู กลิ่นหอม
เอ้ย
เป็นควันไหม
กลิ่นมัน เหมือนแฮม จริงๆอันนี้กินเหมือนแฮม เหมือนแฮมที่มันลมควันน่ะ
ใช่
ใช่
หอมไปทั้งสวน
แล้วก็ ยังไงดีอ่ะมันกินไม่ได้เนอะ
กินได้บ้วนปากได้
ถามจริงกินได้ไหม
กินได้บ้วนปากได้ ถ้าคนที่เป็นอาการมือกันอะไรพวกนี้เอาว่าอันนี้มาตาหายเลย
มันเป็นสมุนไพร
เชิงสมุนไพร
เชิงสมุนไพร น่าสนใจว่ะ
มันใช้ได้ คือมีสารอาหารเป็นพันชนิดแต่
ถ้าผมแตะปุ๊บได้ไหมแตะลองขอลอง
ได้ ได้ครับ
ได้
ไม่มีปัญหา
ครับ
บ้วนปาก
เดี๋ยวต้องขับรถอีกนะ
ไม่มีสารทาอะไร
บ้วนปาก ดำ
หมดเลยออกหมดแล้ว
เหมือนบ้วนปากอันดับกลิ่นปากอะไรได้ปกติ
อร่อยไหม ขมใช่ไหม
มันก็ไม้พี่มัน
ขม มันไม้มันไม้
ยังไงดีอ่ะขออธิบายรสชาติอยู่นะมัน ยังไงก็ยังยืนยันว่าเหมือนแฮมลมควัน แล้วกินเข้าไปก็ยังมันรู้สึกเหมือนเป็นพวกแฮมลมควันแต่ว่ามันปี๊ดตรงที่แบบ มันเหมือนมีความเปรี้ยวความอะไรอ่ะ
อืม
เข้ามาปื๊ดนิดนึงอ่ะ ก็แปลกดี <laughs> แปลกดีแต่กลิ่นมันน่าจะแบบว่าไล่พวกแมลงไล่ไป
ใช่ไล่แมลงได้มันต้อง
ได้
อุ้ยติดมือเลย
ใช้
ได้ติด
อืม
ใช้เท่าไหร่นะพี่ใช้ขออีกทีนึง
ก็ไอ้ ช้อนกินข้าว
ช้อนโต๊ะ
ห้าช้อน ห้าช้อนกินข้าวนะ
5 ช้อนโต๊ะ
5ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะอ่า
5ช้อนโต๊ะแล้วก็
แล้วน้ำ20 ลิตร
น้ำ20 ลิตร
นะ
ก็คือไปซื้อกับ คนรักป่า
ไป
อะไรนะ
คน
สวน
คนรักป่าเขาจะมีสูตรมาการใช้ไม้
คนรักป่า อ๋อเขาอันนั้นก็ส่ง EMS ส่งไปรษณีย์อะไร
ครับเขาส่ง
อ่า
ถ้าที่นี่ทำไม่ทันก็สั่งเขามา
อ๋อสั่งมาเหมือนกัน
เนี่ย
โอเคสำหรับ ใน EP เนี้ยที่เราต้องมาเริ่มเกริ่นพูดคุยเพราะว่าจริงๆอยากรู้เรื่องของตำนานทีเซล่า นะแล้วก็เรามาเปิดประเด็น โอ้โหมันดินโคลนเราก็พลาดไปแล้วเขาเป็นหินไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่เลี้ยงแบบ น่าจะเห็นในอินเสิร์ตนะถ้าหายให้ดูแล้วว่า มันยังไงอ่ะเขาเอาอันนี้รู้สึก เป็นสแฟงน้ำมอสด้วย ปูอีกทีนึงปูโปะโปะและอีกอันที่สำคัญนะอันนี้เป็นสูตรของคือมันแล้วแต่ทำเลต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ทำเลคือเป็นหินภูเขาไฟเพอร์
ใช่
ใช่
ไลท์ ไม่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละบ้านมันก็ต้องเหมือนแบบต้องทำให้มันเหมาะสมนะ
ใช่ใช่
แต่แอมอะค่ะใช้หินภูเขาไฟไม่ได้มันจะเป็นหน่อไม่ผุด
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าเราอยากได้หน่อเยอะๆเราก็ใช้หินภูเขาไฟสำหรับที่นี่นะคะแต่ที่อื่นไม่แน่ใจว่าใช้หินภูเขาไฟแล้วผุดไหมแต่ที่นี่เป็นหน่อหมดเลย
แล้ว อืม
แต่อยากให้หน่อด่างออกเยอะๆมันไม่เป็น
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าไปดูหน่อยแล้วว่ามันยังไงเพราะว่าแต่จริงๆแอมพี่ก็ไม่ค่อยได้ยกไปเท่าไหร่ด้วย
ไม่
ไม่ค่ะ
คือไม่ค่อยเน้นแอม
แอมป่าแมนเขาใหญ่นะ
อืมครับ
สวยด้วย
สวยนะ
อ๋อสวย
นี่ยังไม่เอาจริงแหละเขาจะเอาดอก เพราะงั้นก็เดี๋ยว ได้เลิกเดินดูสวนแล้วที่ เนี่ยอยากดูกันนะดิ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยว part ต่อไปให้ติดตามกันใน part 2ที่เราจะไปเดินดูสวนภูมิชมพูเป็นครั้งแรก เราจะอาจจะมีอีกครั้งต่อๆไปก็ได้นะแต่นานๆทีมานะไกลเหลือเกินพัทลุง
แล้วมาตากฝนมาตลอดเลย
ตากฝนมาตลอดนี่ฝนไปนู่นก็ฝนไปตลาดก็ฝนนี่ก็ฝนตอนมาก็ฝน นะ
จริงๆแล้วแรงนะก่อนน้องเต้ยมา
จริงอันนี้จริงแรงด้วยเฮ้ยเราเป็นตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> พาฝนมาจริงด้วยนะเพราะงั้นเดี๋ยวติดตามกันใน part 2ไปเลยจ้า อ๋อโรซีกับกระบี่
ไม่มีต้นเลย
อันนี้โรซี ต้น ด็อกเตอร์ต้นฮะสีเขาสดกว่าคุณอีกนะฮะโอ้ยอันนี้ดำมากเลย อันนี้ดำแป๊ดเลยอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะ
อันนี้เลย อยู่ตรงนู้นไม่